ตั้งใจหลับตาเจริญสมาทิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเาพอสบายสบายหลับตาเบาเาพอสบายสบา ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายต้องสบายต้องผ่อนคลายแล้วก็ทำใจใสๆใ,ใจเย็นๆ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งไม่ให้ใจของเราไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนียวไปกระรังเรื่องอะไรเลยให้ใจของเรากลิ้งกรีนใจใสๆใจสบายสบาแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายๆ อย่างไม่ต้องมีพิธีหรืต้องง่ายๆไปรวมหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอย่างเบาเบาสบายๆให้ใจนิ่งนิ่งนุ่มๆเบาๆสบายสบาย แต่ใจไปที่ศูนย์กลางกายอย่างนุ่มโนวนนะจ๊ะค่อยๆวางใจอย่างนุ่มนวนอย่างสบายสบายให้ใจใสๆใจเย็นๆแต่ใจของเราไม่เกาะเกี่ยวเหนียวรัางเรื่องอะไรจริงๆ ปล่อยวางได้จริงๆวินาทีนี้เนี่ยมันก็จะวืด้าไปถึงทำได้ในวินาทีนี้เหมือนกันถ้าใครทำได้อย่างนี้นะจ๊ะแค่เราปล่อยวางแล้วมันก็จะโล่งกว้างภายใน ใจก็จะเคลื่อนเข้าไปอย่างง่ายๆอย่างนุ่มนวลอย่างเบาเบาใจจะใสใสใจจะเย็นเย็นจะนิ่งอย่างมีความสุขตั้งแต่กายเบาใจเบา คือกายเหมือนไม่มีน้ำหนักจนกระทั่งมันหายไปเลยความรู้สึกที่ร่างกายหายไปเหลือแต่ใจที่นิ่งๆนุๆ่มๆเบาๆอยู่กับความสุขภายในที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปไเรื่อยๆ คือกายก็สบายใจก็สบายยิ่งเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่งนุง่มๆเบาๆใจก็ยิ่งเคลื่อนเข้าไปสู่ความสบายมากขึ้นความสุขก็มากขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุขกับเฉยนี่มันอยู่ด้วยกัน นิ่งแต่มีความสุขสุขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆใจก็ยิ่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นจันความบริสุทธิ์ปรากฏเกิดขึ้นเป็นแสงสว่างแสงสว่างที่เกิดขึ้น เมื่อใจหยุดนิ่งนุ่มเบาะสะบอยเป็นแสงที่นุ่มเนียนละมุนตาค่อยๆสว่างไปเรื่อยๆแล้วใจก็ค่อยๆเคลื่อนก็ไปสู่ภายในอย่างนุงน่มนวลเคลื่อนอย่างง่าย ถ้ามกลางความสวาม่างก็จะเห็นดวงใสๆสดวงเล็กบ้างใหญ่บ้างเป็นดวงใสๆกลมครอบตัวมันดวงแก้วแต่ว่าใสาบริสุทธิ์โปร่งเบา มาพร้อมกับความสุขเพิ่มขึ้นความรู้สึ์ของใจที่เคลี่ยงเราเพิ่มขึ้นดวงใสใสยิ่งเลยยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งดิ่งไม่หยุดไม่ยั้งเลยจะดิ่งเข้าไปในกลางดวงใสใสที่ขยายไปรอบตัว ทั้งใสทั้งสว่างทั้งมีความสุขแล้วก็มีความบริสุทธิ์ของใจยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุดยั้งเลยจะวืด้าไปอย่างมีความสุขไปยังแตะใจกันไปอย่างนี้เลยจ้ะ วางกับไปถึงองค์พระใสๆเห็นองค์พระภายในใสๆใสบริสุทธิ์เหมือนกระจกใสๆบ้างเหมือนน้ำใสๆบ้างเหมือนเพชรใสๆ,ๆ พชที่ต้องแสงหรือใสยิ่งกว่าเพชรบางคืนอยู่กับใจเราหยุดนิ่งนุ่มเบาสบายมีความสุขความรือสุดมากแค่ไหนภาพนั้นก็จะปรากฏเกดิกดขึ้นองค์พระก็เล็กบ้างใหญ่บ้าง ใหม่ๆก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะเพราะดะนสำหรับนักเรียนใหม่ผู้มาใหม่ก็แตะใจไปเบาๆอย่างเนี้ยหายใจนิ่งๆนิๆุ้่มเบาๆสบายอย่างไม่มีพิธีรตีตองส่วนคนที่ทำคล่องแล้วก็วื้อจึข๊ขกาไปถึงดวงถึงองค์พระ ภายในยิ่งยิ่งขึ้นไปเห็นดวงในดวงบ้างองค์พระในองค์พระบ้างใจก็ยิ่งบริสุทธิ์เ,เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆใจบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นจะได้เป็นภาชนะรองรับ บุญใหญ่ต่างๆที่เราทำมาตั้งแต่ตอนเช้าแต่งแต่ตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระ,จะเจริญภาวนาบุญจากการบูชาข้าวประบุญจากการถวายวัตถารเป็นสังฆทานแด่บิกษุ สมณนเณนรผู้ประพฤติธรรมบุญหล่อทองยายเป็นต้นนะจ๊ะทุกๆุกบุญเลยแต่ละบุญก็จะเป็นดวงใสๆมรวมตัวอยู่ในกลางกายของเราเป็นบอ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเรา ั้งในปัจจุบันนี้และกนในอนาคตไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งงึที่สุดแห่งธรรมให้เรามีทั้งอายุยืนมีวันลนะวิภพัผ่องใสสวยงอม,มีความสุขกายสุขใจมีกำลังกายมีกำลังใจ มีความเฉลียวฉลาดในศาสตร์ทั้งปวงมีธนสารสมบัติมีทรัพย์มีบริวารสมบัติมีทั้งบริวารมีทั้งพวกพ้องหมากมองง่ายเดียวมีทั้งธรรมสมบัติคือได้บรรลุธรรมด้วยพวดูดง่ายก็จะได้ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติ คนสมบัติลาบยศสรรเสริญ,ส,ญสุขมรคนิพพา์และกับวิชาธรรมกายด้วยบุญทุกๆบุญจะเชื่อมต่อตรงนี้ที่กลางกายของเราเนะี่ยจะโดยเฉพาะบุญบูชาข้าวพระซึ่งเป็นบุญที่เนื่องโดยวิชาธรรมกาย ต้องเฉพาะวิชาธรรมกายเท่านั้นจึงจะประกอบพิธีบูชาข้าพระได้คือน,นำทายธรรมอาหารหวานข้าวซึ่งเป็นของหยาบนี้เนี่ยกลันให้เป็นของละเอียดโดวยวิชาธรรมกายแล้วก็น้อมนำไปถวายเป็นพุทธบูชา แต่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอาหารหันต์ทั้งหลายที่ท่านดับขันธปริิพานนานมาแล้วคือขันธ์ทั้งหลายที่จะทําให้เวียนว่ายแต่เกิดในภพทั้งสารนั้นดับสลายไปหมดเหลือแต่ธรรมกายอรหัตผลเข้าสู่อายตนานิพนธ์ซึ่งนับ อสงไขวิทุนจะนับจะประมาไม่ได้นับพระองค์ไม่ทุนีเดียวไม่ซ้ำพระองค์มีพระธรรมเกยปรากฏอยู่ในอายตนะนิพพานท้งเวลธรรมกายของพระราหันพระปฏิจเจา้าพระสัพพัญญุพุทธเจา้า ธรรมกายเหมือนกับหมดต่างแต่ขนาดและปรารถนีซึ่งจะทำอย่างนี้ได้ก็ต้องประกอบวิจาธรรมกายและถึกตัวครั้งมหาปนีญาจารย์ทุกท่านตั้งแต่พระเด็บกุหลงปูพระผู้ปราบมาณพระมงคลเทพปนิสดจันทัสโรพระคุณยา,ยาจารย์ทั้งสองคือมหาลัตนาบจิกา ตันคนนกยูงรัตนาบัติกาตองสุขสำแดงปั้นพอถึงวันเวลาดดงกลกาทั้งจะรวบเอาหมดเลยทั้งพวกเราทั้งเครื่องทยยรรมดอกไม้ทูปเทียนอาหารหวานข้าวประกอบวิชาธรรมกายทับทวีไปถวายเป็นพุทธบูชา แต่พระธรรมกายของพระุทธเจ้าพระอาหารหันต์ทั้งหลายดังกล่าวที่ท่านอยู่เป็นเนื้อนาบุญในอายตนะนิพพานซึ่งลอยพบสามขึ้นไปสามเท่าของพบสามเป็นอายะตนะนิพพานมีพระนิพพานนับไม่ถ้วนเนละล้วนจะเป็นพระธรรมกายแัลงสิ้น ดังนั้นบุญจึงเกิดขึ้นมากมายสมัยที่คุณยาจางก็เรายังอยู่คุณยาจางคนนึกยุงท่านจะสั่งนักสั่งหนาว่าอย่าขาดคุณยาทั้งสุกเช่นเดียวกันไม่จะขาดการบูชาข้าวพระมัเป็นบุญอจินไตเป็นอาสาธรณะ ไม่ทั่วไปและบุญใหญ่นี่แหละก็จะให้ผลนั่งที่ได้กล่าวไปแล้วนะโลภสมบัติทรัพส,สมบัติคุณสมบัติลาบยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมก,กายก็จะบังเกิดขึ้นติดเป็นผังสำเร็จไปทุกกายตั้งแต่กายมนุษย์ขับกายมนุษย์เลียด กายที่ผมรลบผมกายทำกอดผูโสดาสกิจอาคานาคาราหัสเลื่อยไปเลยในทุกทุกากยเราได้บูชาข้าวพระไปเมื่อเช้าแล้วณนะช่วงเวลานี้เราจะได้ประมวลรวมบุญคำนวณบุญทั้งหมดติดวิศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นบอกเกิดเป็นความสุขและความสำเร็จในชีวิตของเราทั้งในปัจจุบันชาติและในอนาคตไปทุกพบทุกชาติกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมเพราะฉะนั้นโลกทุกคนต้องกลั่นจิตกลั่นใจให้ใสใสโดวยวิธีการหยุดนิ่งดังกลา่าวให้ใจหยุดนิ่ง นมนมเบาเบาสบายสบายให้ใจใสใสใจเย็นเย็นะจ๊ะให้ใจใสใสใจเย็นเย็นให้ใจเบิกบานให้แช่มชื่น แล้วเราก็น,นึกถึงบุญที่เราได้ในวันนี้ทั้งแต่เช้าเรื่อยมา้วจ้ะอุทิศย์ส่วนบุญส่วนกุสนไปยังบรรพบุพร,รบุษบุพกรารีของเราและหมูญาติพูที่เป็นท่รักของเรานะจ๊ะเลิมทั้งให้ทั้งพูดที่ยังมีชีวิตอยู่ทิละโลกไปแล้วนะให้เรานึก อุทิศไปเลยส่วนผู้ที่มีชีวิตยอยู่เดี๋ยวมหาปุชนีอาจารย์ก็จะเอาบุญไปให้ที่ละโลกแล้วจะอยู่พบภูมิใดทั้งเอาบุญให้ไปถึงหมดถึงนึกจุดให้เรานึกอย่างสบายสบยนะจ๊ะ และก็แผ่เมตตาความรักความปรารถนาดีของเราบุญกุสลที่เราได้สั่งสมในวันนี้เนี่ยไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายตั้งแต่ที่อยู่ในบริเวณวัดรธรรมกายขยายไปทั่วอำเภอคลองหลวง สัปดาทั้งหลายทั่วจังหวัดประทุมธานีไปยังจังหวัดข้างเคียงจนทั่วประเทศไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้านไปยังนานาชาติ ครอบกลุ่มโลกใบนี้ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขผลจะกการเป็นบาปเป็นท่าของพยามมานจากโลกนี้ก็ขยายไปอีกไปยังโลก,กท่าต่างๆ ตลาดแสงกจักรวานอัน,นันทจักรวานแผ่ขยายไปยิ่งใจเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งเด้งไปสุดตรงกลางเนี่ยความกว้างของใจก็จะขยายไปทุกทิศทุกทางเลยความสุขความรู้สึกข,ของเราก็เพิ่มขึ้น กระแสบุญญาธาตุธาตุแห่งความบริสุทธิ์ก็มากขึ้นแล้วก็ขยายให้ไปทั่วทุกคนทุกแห่งดังกล่าวเนะี่ย